ถ้าคุณรู้เรื่องก่อนอวิชชารู้ว่าเรามาหาประสบการณ์ คุณสามารถทำได้อย่างนี้ ก็คือว่าทำในลักษณะที่ว่าถ้าต้องการดื่มด่ำกับมัน โอเค ดื่มด่ำกับมันไป อินกับมันไป แต่พอสิ่งนี้มันหายไป คุณฉลาดขึ้น เข้าใจไหม คือยินดีที่จะปล่อย แล้วปล่อยยังไม่มีเงื่อนไข ปล่อยไปเลย แต่ในขณะที่มันอยู่ enjoy กับมัน อย่างวันนั้นนะคะ สองวันก่อนเนี่ย ที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ เอา deck chair เก้าอี้เนี่ยไปกางอยู่ในสวนที่ศาลายา ช่วงนี้เนี่ยถ้าสี่โมงเย็น สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยมันก็ล่มละ สวนหลังบ้านเนี่ยมันล่ม แล้วก็ลมเย็น ช่วงนี้อากาศก็เย็นๆด้วย เป็นบรรยากาศดี เสียดายว่าลดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็ภาษาบริสุทธิ์ไปยอมรับไปภาษาบริสุทธิ์ไปมันก็ไม่ได้จิกเรา ทีนี้อาจารย์ก็เอาซูซานบอยไปฟัง ซูซานบอยเนี่ยเป็นคนที่ Britain Got Talent เนี่ยครั้งแรกที่เขาขึ้นเวทีเนี่ยเขาแต่งตัวอย่างอาซิมอ่ะเนี่ยสายเสื้อในก็ตกลงมาแล้วก็หุ่นอะไรต่ออะไรเนี่ยคนก็มองอย่าง มองอย่างดูถูก ผู้หญิงอย่างนี้อายุตั้งห้าสิบกว่าแล้ว แต่งตัวอย่างนี้ชมๆจะไปเก่งอะไรจะไปทำอะไรได้ร้องเพลงอะไรคงไม่เก่ง เห็นว่าตัดสินคนเนี่ยนะเร็วมากเลยนะตัดสินจากข้างนอก โอ้โหแต่พอเขาร้องเพลงขึ้นมา ว้าวทุกคนว้าวจนในที่สุด ตอนนี้เนี่ยนะกลายเป็นนักร้องเพลงระดับโลกระดับโลกนะพอมีชื่อเสียงขึ้นมาหน่อยก็ก็จับแต่งตัวทำฟันใหม่นะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะก็ดูดีดูเกรดโอ้โหอัปเกรดขึ้นไปสวยงามมาก แล้วเสียงของเขาใส เสียงของเขาใสมากเลยนะคะแล้วก็ร้องเพลงอะไรต่ออะไรพวกคลาสสิกอะไรต่างๆเนี่ยสุดยอดเลย ฉะนั้นพอดีช่วงเนี่ยหลังคริสต์มาสแล้วก็เพลงพวกนี้ของเขาเนี่ยอาจารย์ก็เอาเอาใส่หูฟังเลย ที่จะลดเสียงลดเสียงลา ก็นอนกำหนด กำหนด ลมหายใจ ก็เข้าสู่ความว่างเลยนะ เข้าสู่วิมุตติสุขว่าง แต่ในขณะเดียวกันเรามารับภาษาแทนที่จะฟังเสียงรถ เรามารับภาษาของเสียงเพลงอมตะ แล้วก็อยู่กับนิพพาน ก็ยังฟังเสียงสักแต่ว่าเสียง ตรงนี้คือการหาประสบการณ์ในเรื่องก่อนอวิชชาคือมาโลกนี้ แล้วก็มาหาประสบการณ์ที่มันสวยงาม แต่เป็นการหาประสบการณ์ที่สวยงามยังไม่ติด ยังไม่ยึดติด ในขณะที่มันอยู่กับกับภาษา อยู่กับภาษาตรงนั้นเนี่ย คือจะบอกว่าข้างในอินมันก็ไม่ใช่อะแต่แต่ว่าการที่เรารับภาษาที่สวยงาม มันย่อมดีกว่ารับภาษาที่มันไม่สวยงามใช่ไหมคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับให้ตัวเองว่าฉันจะต้องฉันจะต้องดูเฉมๆฉันจะต้องดู เคยได้ยินพระเนี่ยบอกบอกว่าศีลห้าข้อแล้วก็หกเจ็ดแปดอะไรพวกนี้อ่ะไม่ให้กินอาหารเอ่อมื้อเย็นแล้วก็ห้ามแต่งตัวห้ามฟังเพลงอะไรแต่อะไรพวกนั้นที่ต้องท่องยาวๆอ่ะต้องท่องยาวๆพระองค์หนึ่งอันนี้ไม่ต้องรู้เลยอาจารย์ก็ลืมไปว่าใครบอกว่าเนี่ยไปเคลิ้มกับการฟังเพลงเนี่ยยังแต่งตัวทาลิปสติกอยู่ คือตอนนั้นไปวิจารณ์ใครอ๋อวิจารณ์อาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งอาจารย์ผู้หญิงท่านนี้เนี่ยกำลังอยู่ในข่าวเนี่ยบอกว่าอายุปูนนี้แล้วเนี่ยก็ยังไปย้อมผมของอาจารย์ยังไม่ย้อมนะ <laughs> แต่แต่จะไม่ย้อมหรอกแล้วก็ยังไปย้อมผมเนี่ยที่จะให้ดูสาวอะไรต่ออะไรเนี่ยเห็นไหมศีลข้อศีลแปดนี่ยังรักษาไม่ได้เลยแล้วเอาอะไรกันที่จะมาสอนเนี่ยเรื่องวิปัสสนาอะไรครับนี่นี่ไม่ได้พูดถึงอาจารย์นะพูดถึงอาจารย์ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะอันนี้พระเนี่ยวิจารณ์ก็หมายความว่าเนี่ยไปเอาเรื่องศีลหมายความว่าถ้าคนสอนวิปัสสนาคนปฏิบัติธรรมเนี่ยศีลแปดอย่างน้อยเนี่ยนะจะต้องครบฉะนั้นเรื่องของการฟังเพลงเรื่องการแต่งตัวทาลิปสติกอะไรพวกนี้ผิดหมดเลยผิดหมดใช่ไหมผิดผิดหมดก็คือผิดศีลน่ะนี่ไปเกาะที่เรื่องศีลแต่สำหรับอาจารย์เนี่ยไม่ใช่คือคือคือเราจะไม่ไปตามแนวอย่างนั้นน่ะในเรื่องก่อนอวิชชาเรามาหาประสบการณ์ฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสที่จะไปอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่มีประสบการณ์ดีๆประสบการณ์ที่สวยงาม อย่างเช่นไปทะเลไปภูเขาไปน้ำตกหรือไปเนี่ยวิวที่มันสวยๆอ่ะซึ่งในบ้านเมืองเราเนี่ยเยอะนะที่ตอนนั้นไปเกาะยาวน้อยเนี่ยได้เห็นรูปหรือเปล่าน้ำทะเลเนี่ยนะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะแล้วมันก็ไม่ลึกมากอาจารย์ก็เดินไปเนี่ยมันแล้วก็มันก็มีแง่งหินอะไรต่ออะไร โอ้วันนั้นมีความสุขมากเลยนะ นะเราก็เดินเข้าไปเนี่ยในในน้ำตรงนั้นน่ะแล้วคนก็ไม่เยอะไงช่วงนี้คนเที่ยวน้อยแล้วก็ไปดูธรรมชาติของแง่งหินโอ้โหข้างในข้างในเนี่ยนะมันเต็มเปี่ยมมากเลยแล้วก็บอกตัวว่าโอ้โหตัวเองนี่โชคดีจริงๆโชคดีมากโชคดีมาก นี่คือความรู้ก่อนอวิชชาว่า เรา มีโอกาสได้มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันสวยงามดื่มด่ำกับมันได้ดื่มด่ำกับมันได้ตรงนี้ดีดีแต่พอมันหายไปมันหมดไปเราต้องฉลาดขึ้นคือเราดื่มด่ำกับมันแบบไม่ไปยึดติดเนี่ยจุดที่มันผิดพลาดของมนุษย์ก็คือว่า เมื่อมีสิ่งสวยงามเข้ามาในชีวิตซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องผิดนะสิ่งสวยงามเหล่านี้ที่มาทำให้เราหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรต่ออะไรได้สิ่งเหล่านี้นะร่างกายมันยังชอบเลยร่างกายเลยหลั่งสารเอนโดฟินออกมาพอเอนโดฟินออกมาเนี่ยเรารู้สึกดีทุกอย่างมันมีชีวิตชีวามันมีสีสันมันมีพลังขึ้นมาเนี่ยร่างกายมันยังตอบสนองใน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 ด้านดีที่ต้องการให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรต่ออะไรแต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า คนเราอ่ะคนเรามักจะไปติดกับเจอรี่พวกนี้แต่พวกนี้เจอรี่พวกนี้ที่เป็นเรียกว่ากามสุขมันจะต้องหายไปตามกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแต่ตรงนี้เขาไม่รู้เท่าทันเขาไม่รู้เท่าทันเพราะมันหายไปปุ๊บโหยหาขออีกขออีกขอกลับมาอีกอยากไปเที่ยวอีกอยากไปกินอีกอยากไปฟังอีกอยากไปนะจับเนื้อต้องตัวอีกอะไรต่ออะไรขออีกก็คือว่ามันไปอ่ะคลุกคุกอันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ขังเราอ่ะเปิดหน้าซ่าให้เราอ่ะจะเดินออกมาก็ได้แต่เรานั่นแหละต้องการเอาคุกอันนี้เนี่ยมาขังตัวเอง ปิดประตูไว้ขออีกขออีกพอไม่ได้ดังใจทีนี้โกรธละกลายเป็นเจอรี่ตัวนี้ ตรงนี้คือปัญหาใหญ่ของมนุษย์ที่เขาก็ยังไม่เข้าใจแล้วทางพุทธเราก็สอนให้ปล่อยวางทุกอย่างมันอนิจจังทุกขังอนัตตานะมันไม่เที่ยงแท้ถาวรปล่อยไปปล่อยไปแต่เราก็ไม่เข้าใจจริงๆเราไม่เข้าใจจริงๆเพราะว่าการคิดที่จะปล่อยวางกับการปล่อยจากข้างในมันคนละเรื่องกันคิดที่จะปล่อยวางมันคิดง่ายเออฉันทำได้เออฉันทำได้ฉันปล่อยแล้วแล้วส่วนมากก็คิดกันอย่างนี้ไงแล้วของคิดกับของจริงที่จะปล่อยข้างในยากจริงๆเนี่ยที่ให้ฟังของอเจ้าซึ่งมันร่วมสมัยมากขึ้นมีใครเคยเขียนเข้าไปใน Facebook เนี่ยบอกผมฟังถึงอเจ้าปุ๊บเนี่ยผมผมเหลวหมดเลยหายหมดเลยคือยอมแพ้หมดราบเรียบเลยปล่อยให้อเจ้าดึงไปมันไม่ใช่ทำกันง่ายๆไม่ทำกันง่ายๆการที่เราจะสามารถที่จะอยู่กับสิ่งที่สวยงามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นรสชาติของอาหารไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่นอนหมอนมุ้งหรือว่าโซฟาอะไรแต่อะไรเนี่ยเรื่องการแตะเนี่ยโดยเฉพาะการแตะเนื้อต้องตัวโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากมากมากที่จะสามารถทำได้อย่างเป็นภาษาบริสุทธิ์ไม่ใช่ง่ายอันนี้ของจริงทำยากมากซึ่งคุณจะต้องมีกุศโลบายคุณจะต้องมีเทคนิคคุณจะต้องมีปัญญาหัวหอกไม่ใช่พูดเปล่าๆเนี่ยเราฟังมาจนฟังมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะทุกอย่างอนิจจังอย่ายึดมั่นถือมั่นปล่อยวางไปนะหลวงตาหลวงปู่หลวงพ่อฟังฟังฟังมันทำได้ในส่วนหนึ่งนะมันเหมือนกับปลอบใจเราได้เออมันทุกอย่างอนิจจังบางคนทำได้แต่บางคนทำไม่ได้หรอกคือถ้าเมืองไทยทำได้เมืองไทยจะไม่เป็นอย่างนี้คนไทยจะอยู่ร่วมด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือจุนเจือกันเนี่ยดีมากกว่านี้แต่แต่ตอนนี้มันมันคือมันไม่ใช่โดยเฉพาะระดับข้างบนก็ไม่ได้จุนเจือเผื่อแผ่ให้มาก ฝนเลยไม่ตกทั่วฟ้าไอ้ไอ้ wealth เนี่ยมันก็ไปกองอยู่ตรงนั้นกองนี้เนี่ยมีกันไม่กี่คนไม่กี่ครอบคนล่างๆก็ก็จนไปก็ตายไปตายไปบ้างอะไรต่ออะไรพวกนี้ นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกเรื่องสติปัฏฐานก่อนเอาเรื่องสติปัฏฐานเนี่ยให้มันให้มันเก่งๆฐานหนึ่งฐานสองเนี่ยทำไปเรื่อยๆฐานหนึ่งฐานสองทิ้งไม่ได้เพราะฐานหนึ่งฐานสองเนี่ยเก่งมันจะค่อยๆพัฒนาไปสู่ฐานสามและสี่อย่างเป็นอัตโนมัติแต่เข้าสู่สามกับสี่เนี่ยคุณจะต้องมีปัญญาหัวหอกโดยเฉพาะสี่พระพุทธเจ้าของเราเป็นปัญญาธิกะพุทธเจ้าเรื่องของนิพพานเป็นเรื่องที่ปัญญาหัวหอกไปก่อนต้องให้รู้ว่าสภาวะนี้นี้คือนิพพานก่อนแต่โดยสภาวะที่จริงมันไหลเรื่อยมันโอนไปเนี่ยมันไหลเนี่ยต้องเหมือนกับน้ำตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันมันจะไม่ย้อนกลับฉะนั้นโดยสภาวะของคนทั่วไปนะคะที่เขาทำสมาธิเขามีกันทั้งนั้นแหละเขามีสภาวะวิมุตติสุขมีสภาวะนิพพานทั้งนั้นเนี่ยแต่ไม่สามารถที่จะ บอกกับตัวเองได้ว่านี่คือสิ่งนั้นนี่คือนิพพานนี่คือสิ่งนั้นเขาไม่สามารถพูดได้ พอไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถติ๊กให้กับตัวเองได้ก็เลยหลงทางอยู่หน้าประตูพระนิพพานพายเรือไปเรื่อยพายไปเรื่อยแต่ว่าขึ้นเกาะก็ไม่ได้ทั้งๆที่เกาะอยู่ข้างหน้าฝั่งอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ไม่ขึ้นเพราะคิดว่าขึ้นไปแล้วมันไม่มีอะไรทำมันไม่ต้องพายเรือแต่อย่างน้อยการพายเรือมันก็เออฉันได้ทำงานฉันได้ปฏิบัติธรรมนี่ไงฉันปฏิบัติธรรมแล้วฉันพุทโธพุทโธพุทโธฉันเนี่ยยกมือสร้างจังหวะฉันสแกนสแกนเนี่ยฉันอะไรแต่อะไรพวกนี้ตรงนั้นมันเหมือนกับว่ามีเป็นรูปธรรมมากขึ้นที่จะทำแล้วทีนี้คนสอนนะคะครูบาอาจารย์ใหญ่ส่วนมากก็เสียชีวิตไปแล้วคุณก็ไปถามท่านก็ไม่ได้ถ้าคุณอยากถามยุคนี้อยากให้ท้าก็ไปถามเลยท่านตอบหน่อยนิพพานคืออะไรถามไปตรงๆเลยแต่ทีนี้รุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็เอาเอาเทคนิคของครูบาอาจารย์มาโดยเฉพาะอะไรที่เป็นรูปธรรมเดินจงกรมไปเคลื่อนมือสร้างจังหวะไปพุทโธไปสัมมาละหังไปพวกนี้รูปธรรม รูปธรรมเนี่ยถ่ายทอดกันได้ง่ายแต่ปัญญาจริงๆอ่ะปัญญาตัวปัญญาจริงๆที่เกี่ยวกับนิพพานไม่ใช่เป็นเรื่องถ่ายทอดกันได้เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลความสามารถของแต่ละบุคคลที่จะถ่ายทอดอะไรที่จะสอนที่จะอธิบายฉะนั้นมันมันก็เลยเป็นเรื่องที่มันมันยากขึ้นน่ะฉะนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยรุ่นหลังๆที่จากครูใหญ่ที่ที่ดังๆนะคะ อย่างเช่นหลวงพ่อเทียนนะตอนนี้เนี่ยเจเนอเรชันที่สองสามแล้ว นะก็เลยมายึดติดเนี่ยตรงรูปธรรมแล้วสอนแต่ส่วนนี้โดยที่ไม่ได้พูดเรื่องของนิพพาน เรื่องนิพพานนี่เป็นเรื่องใหญ่แล้วที่อาจารย์เนี่ยอยากที่จะ บอกให้พวกเรานะคะช่วยกันกระจายออกไปแล้วก็ถามครูบาอาจารย์ด้วยก็ได้ถ้าคุณมีครูบาอาจารย์ของคุณนะคะที่คุณ ยังคิดว่ายังไม่ชัดเจนจากครูบาอาจารย์ของของตัวเองลองถามดูว่าจะได้คำตอบอะไรมาเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพาคนไปนิพพานได้โดยที่ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไรเพียงการเอาเพียงการเอาคำพูดของพระพุทธเจ้ามาโดยที่ไม่มีของจริงไม่มีสภาวะธรรมไม่มีของจริงๆเนี่ยให้เขาเห็นกับตาใจของตัวเองเนี่ย ปัจจตังเนี่ยเวทิตัพโพวิญญูหิติเนี่ยมันก็ไม่ได้ความรู้มันไม่ครบอ่ะ มันไม่ครบองค์มันจำจำเป็นที่จะต้องอ่ะเสียงซึ่งเป็นฉลากนะนิพพานอย่างหนึ่งของจริงเนี่ยอีกอย่างนึงจะต้องให้เห็นให้เขาเห็นโอเคนะคะฉะนั้นตรงนี้สรุปสรุปมาสรุปเรื่องของกามสุขมาสรุปเรื่องของกามสุขเนี่ยอีกว่าเรื่องของกามสุขมันไม่ใช่ว่าเลวร้ายเสียทีเดียวความเลวร้ายของมันอยู่ที่ว่าการที่เราเข้าไปยึดติด ติดแล้วไม่ยอมปล่อย มันหายไปตามกฎอนิจจังเราโหยหาเราขอใหม่ขอใหม่ฉะนั้นระบบทุนนิยมบริโภคนิยมเขาก็เลยเอาตัวนี้เนี่ยมาเป็นตัวเป้าหมายของชีวิตเริ่มจากพวกอเมริกาเนี่ย American Dream สร้างตัวนี้อ่านี่เป็นเป้าหมายชีวิตนะคะเอาฮอลลีวูดมาเป็น mouthpiece นะมากระจายข่าวออกไปทั่วโลกเลยสร้างหนังฮอลลีวูดเนี่ยออกมาว่าเป้าหมายชีวิตของเราจะต้องมีบ้านสวยงามมีครอบครัวมีสามีมีภรรยาลูกสองคนชายคนหญิงคนมีรถจอดที่หน้าบ้านมีอาหารมี holiday มีอะไรแต่อะไรพวกนี้นี่คือ American Dream ที่ตั้งเป้าอยู่บนกามสุขฉะนั้นการที่จะเข้าไปสู่อันนี้เป้าหมายทีนี้ฉะนั้นเป้าหมายเมื่ออยู่ที่กามสุขแล้วก็ต้องยังไงหาเงินพอหาเงินให้ได้ก็คือต้องเราเอาต้องเอาแรงกายไปขายเอาแรงสมองไปขายเพื่อที่จะแลกเงินมาเมื่อได้เงินมาก็ไปซื้อสินค้าที่จะให้กามสุขซื้อบ้านซื้อรถซื้ออาหารอะไรต่ออะไรพอกามสุขตรงนี้เป็นเป้าหมายศีลธรรมไม่ต้องพูดถึง ถูกฉีกขาดฉีกขาดหมดเลยฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะคะอย่าพูดคำว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปคุณต้องพูดเช่นนี้ว่าทำดีได้เงินมีที่ไหน ทำชั่วได้เงินมีถมไปมันซึ่งมันจริงอ่ะในสังคมทุกวันนี้ทำดีแล้วไม่ได้เงินมันสับสนกันไปหมดเลยคนไปสับสนว่าถ้าใครมีเงินเป็นเรื่องดีแต่คนมีเงินไม่ใช่ว่าเขาดีเสมอไปไม่ใช่แต่ตอนนี้ยุคนี้คนสับสนไปหมดเพราะว่ามีตัวนี้เป็นเป้าหมายไงเขามีตัวนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายมีกามสุขมีเป้าหมายฉะนั้นกามสุขก็หมายความต้องมีเงินเยอะๆฉะนั้นใครมีเงินเยอะแสดงว่ามันดีเพราะว่าเขาได้บรรลุเป้าหมายของเขาแล้วอะฉะนั้นเขาก็เป็นคนดี เพราะว่าเขามีเงินเยอะๆตรงนี้คุณต้องฟังให้เข้าใจนะ คนไทยเนี่ยจะต้องเลาะความรู้สึกความคิดเก่าๆเนี่ยเยอะเลย นี่แหละคือสาเหตุว่าการให้พรแต่ละครั้งเนี่ยอ้าวขอให้เฮงเฮงรวยรวย ขอให้เฮงเฮงรวยรวยมีทรัพย์สมบัติมีโภคทรัพย์อะไรต่ออะไรเยอะๆไม่มีการพูดเรื่องอริยทรัพย์เลย ไม่มีการพูดเรื่องนิพพานไม่มีการพูดเรื่องอริยทรัพย์ไม่มีเพราะเขาไม่รู้จักยังไงเขาไม่รู้จักฉะนั้นวิถีชีวิตเนี่ยของคนไทยของชาวโลกอ่ะผูกกับเรื่องเงินทั้งหมดเลย ฉะนั้นใครที่มีเงินเยอะโอ้ยอย่าไปว่าเขา เขารวยนะ เนี่ยเขามีเงินตั้งเป็นร้อยล้านนะจะไปว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้เฮ้ย แสดงว่าคนมีเงินร้อยล้านพันล้านถ้าเขาเป็นคนเลว นะศีลธรรมของเขาเนี่ยนะอีลุ่ยฉุยแฉกเลย เราก็ว่าเขาไม่ได้ตำหนิก็ไม่ได้เพราะเขามีเงินเยอะเหรอตรงนี้ผิดฝาไม่ผิดหัวผิดหางผิดฝาผิดตัวไปหมดเลยวุ่นวิถีชีวิตพวกนี้สับสนไปหมดคนจึงงงไงพวกเด็กๆรุ่นใหม่นะคะที่เขามีจิตสำนึกทางศีลธรรมเนี่ยเขางงไปหมดเลยมันอะไรเว้ยคนที่รวยๆร่ำรวยเนี่ยยกขึ้นยกขึ้นบนหิ้งเลยเฮ้ยต้องกราบเขาหน่อยเรายิ่งคนรวยนะเรายิ่งเอาของไปประเคนให้เขานี่ไปประเคนให้ไปประเคนให้ทั้งที่เขาก็มีแล้วอะแต่คนที่จนแสนจนนะไม่มีอะไรจะกินเราไม่เห็นประเคนให้เขาเลย เราไม่กินไม่มีประเคนให้คนรวยหมดยิ่งรวยก็ยิ่งไม่ต้องใช้เงินผิดฝาผิดตัวไปหมดฉะนั้นตรงนั้นน่ะตรงนี้แหละคือความผิดปกติทั้งหมดที่คุณจะต้องมองให้ออกมองให้ออกเราถูกเจ้าเจอรี่นะหลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอกจนไม่รู้ซ้อนไม่รู้กี่เท่า ตัวเพราะว่าอยู่อย่างนี้โดยไม่ต้องดูละครนะคุณก็ถูกหลอกแล้วเข้าใจไหมโดยไม่ต้องดูละครน้ำเน่าเนี่ยของไทยๆคุณถูกหลอกแล้วนะเนี่ยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็ถูกเจอรี่อย่างนั้นเนี่ยนะเรียกจะอะไรต่ออะไรสารพัดสารเพ ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยยิ่งคุณไปดูละครทีนี้หลอกซ้ำสองหลอกซ้ำสองยิ่งใครนะอินเนี่ยยังดูอเจ้าเนี่ยโอ้ยต้องวิ่งกลับบ้านดูอเจ้าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันต้องรีบกลับบ้าน นะวิ่งกลับบ้านรถไม่ติดเลยช่วงอเจ้าอยู่อะรถกรุงเทพเขาบอกไม่ติดเลยรีบกลับบ้านดูอเจ้าดูอเจ้าเรื่องอดีตแล้วตอนนี้ไม่รู้ดูอะไรกันแต่ตอนนี้คือหลอกซ้อนหลอกละแล้วยิ่งตัวตัวนางเอกถูกทำร้ายถูกเจ้าตัวอิจฉาเนี่ยทำร้ายโอ้โหเกลียดเจ้าตัวอิจฉาโกรธเจ้าตัวอิจฉาแล้วบางคนถึงกับเอาไข่เน่านะไปปาให้กับตัวอิจฉาในชีวิตจริงๆแล้วก็ไปหลงคิดว่าตัวนางเอกซึ่งโอ้ยตัวพระเอกนางเอกซึ่งมันดีเหลือเกินสวยเหลือเกินหล่อเหลาเหลือเกินเขาต้องเป็นคนดี โดยที่ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังชีวิตส่วนตัวของเขาอาจจะอีลุ่ยฉุยแฉกแต่เราถูกละครซึ่งหลอกขั้นที่สองอ่ะหลอกซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยฉะนั้นคนที่คนที่อยู่หน้าหนึ่งอ่ะอยู่ในวงการสังคมที่เขาจัดฉากเอาไว้ดีๆอ่ะแต่เขาจัดฉากนะคุณต้องรู้นะคะ เรื่อง spin doctor นะคะเรื่องประชาสัมพันธ์นะคะ จัดฉากให้กับพวกคนรวยคนมีชื่อเสียงดังๆอันนี้เป็นงานประจำที่ใหญ่มากการประชาสัมพันธ์จึงเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องของ multi billion pound เลย billion บาทอะไรก็ได้ ที่ต้องต้องทุ่มเพื่อที่จะจัดหน้าฉากให้มันดีนะให้มันอยู่ในสังคมตลอดไปให้เขาดังตลอดไปให้เขามีภาพพจน์ที่สวยงามเนี่ยตลอดไปอย่างในวังที่อังกฤษเนี่ยแต่ละคนนะคะจะต้องมีเนี่ยกลุ่มของตัวเองเขาเรียก spin doctor เตอร์ก็คือ spin spin ที่ว่าหมุนหมุนน่ะด็อกเตอร์เป็นหมอเลยหมอที่จะ spin ใครก็ตามนะคะที่เขามีข่าวอะไรไม่ดีออกมาพวก spin doctor จะต้องเริ่มจัดฉากละนะที่จะกลบข่าวข่าวไม่ดีพวกนั้นนะคะสร้างข่าวดีๆออกมาให้เขาออกงานให้เขาอะไรต่ออะไรเนี่ยจัดออกไปเนี่ยเพื่อที่จะเอาข่าวดีออกมาที่จะให้เนี่ยฉะนั้นโอ้โหคุณพวกเราเนี่ยนะมันถูกหลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอก ไม่รู้กี่เท่าตัวเลยอ่ะจนเราไม่งงไปหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรฉะนั้นตอนนี้นะคะงานของอาจารย์เนี่ยก็คือมาเลาะพวกนี้เนี่ยออกมา มาเลาะไอ้เจ้าพวกเจอรี่เนี่ยออกไปออกไปออกไปแล้วก็เลาะให้จนถึงเนี่ยเข้าถึงเนี่ยจุดดั้งเดิมแท้เนี่ยที่เป็นเรื่องปกติที่สุดปกติธรรมดาที่เป็นของจริงที่สุดสัจธรรมที่สุดตรงนี้ก็คือเรื่องนิพพานฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าคุณสับสนกับเรื่องอะไรคุณไม่ต้องไปนั่นอะไรมากนะคุณจับเรื่องนี้เรื่องเดียว จับเรื่องสติปัฏฐานเรื่องเดียวเข้าบ้านหนึ่งสองอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย แล้วก็พยายามเอาปัญญาหัวหอกที่อาจารย์เนี่ยหยิบยื่นให้นะคะเนี่ยอยู่กับตรงนี้แล้วก็ลุยไปถึงจุดนิพพานอยู่กับความนิ่งอยู่กับความว่างเอานิพพานเป็นที่พึ่งให้ได้เพราะคุณทำตรงนี้ได้นะทุกอย่างมันจะหลุดไปคุณจะเกิดปัญญาเฉียบแหลมของอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยเป็นค่อยไปพวกนี้คุณก็จะค่อยๆฉลาดขึ้นคุณจะเข้าใจโลก คุณจะเข้าใจมนุษย์คุณจะเป็นฝ่าย observe มากกว่าคุณจะเป็นฝ่ายฟังแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณเนี่ยสามารถที่จะพูดได้ความรู้ของคุณจะเป็นผู้นำโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่าความรู้วันนี้มันเป็นความรู้ระดับสุดยอดของพีระมิดแล้วมันมันสุดยอดของจักรวาลน่ะมันเป็นพรมแดนสุดท้ายของจักรวาลมันไปต่อไม่ได้ละไม่มีละอาจารย์จะไม่ไม่ไม่เอาความคิดที่บอกว่าเหนืออนันตการยังมีอนันตการไม่เอาไม่พูดอย่างนั้นแม้มีอยู่ก็ไม่พูดคุณไปหาความรู้เองเมื่อคุณเข้าถึงอนันตการ infinity ตัวนั้นเนี่ยที่มีคนพูดว่าอยู่เหนือ infinity ก็ยังมีอะไรที่อยู่เหนือ infinity อันนี้อาจารย์ไม่พูดมันเป็นเรื่องปรัชญาเกินไปเอาเป็นว่านิพพาน infinity ตรงนี้อันธาตุรู้อมตะตัวนี้ซอสตัวนี้เป็นที่สุดของจักรวาลละเป็นพรมแดนสุดท้ายของจักรวาลละไม่มีอะไรที่จะไปเหนือกว่านี้ได้อีกแล้วไม่มีสุดแค่นี้มันสุดทั้งข้างนอกข้างในข้างในมันก็สุดก็คือเข้าสู่ความว่างมันจบตรงนี้เมื่อมันจบตรงนี้แล้วอะชีวิตของคุณจะลงตัวเพราะมันลงตัวจากข้างในข้างนอกคุณก็ค่อยๆปรับไปเข้าใจไหม ค่อยๆปรับตัวไป เนี่ยในช่วงนี้โควิดนะคะทำให้คนเนี่ยนะการพลัดพรากจากคนที่เรารักมากเนี่ยนะเกิดขึ้นเยอะ อาจจะไม่พลัดพรากจากอาจจะไม่ใช่ตายเพราะโควิดอาจจะตายเพราะอุบัติเหตุอาจจะตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเราอาจจะตายแบบลัดคิวด้วยตรงนี้แน่นอนมันเป็นวิกฤตการณ์ของปัจเจกบุคคลแต่ละคนที่จะต้องมาเจอสิ่งท้าทายที่มันหนักหนาสากรรจ์แต่อาจารย์เนี่ยต้องการให้กำลังใจคุณนะว่าถ้าคุณสามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้เอาความว่างเป็นที่พึ่งได้โดยการเนี่ยเริ่มจากการฝึกสติปัฏฐานพวกนี้เนี่ยการถูกเจอรี่พวกนี้นะคะหลอกหลอนในพวกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆอ่อนกำลังลงความเศร้าโศกเสียใจ การคิดมากฟุ้งซ่านนะคะโหยหาคิดถึงคนที่เรารักมากจากไป มันก็จะค่อยๆซาลงความเจ็บพวกนี้อ่ะมันจะค่อยๆเนี่ยอ่อนกำลังของมันลงแล้วก็จะค่อยๆคุณก็จะค่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นแต่คุณก็ต้องให้เวลากับตัวเองนะคุณจะต้องมีความอดทนสูง แล้วก็พยายามให้เวลากับตัวเองเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยให้มากขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแม้คุณเนี่ยผ่านความเจ็บปวดพวกนี้เนี่ยมากแค่ไหนก็ตามมองวิกฤตการณ์พวกนี้เนี่ยว่าเป็นข้อสอบที่ที่มันอาจจะยากจริงๆมันยากแหละแต่ถ้าไม่มีข้อสอบพวกนี้นะคุณจะประมาทคุณ คุณจะประมาทต่อชีวิต แน่นอนคุณต้องมองว่านิพพานซึ่งเป็นเรื่องสูงสุดการกลับบ้านเนี่ยสู่ซอสู่นิพพานเป็นเรื่องสูงสุดคุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนบ้างของดีอย่างนี้มันไม่ใช่ได้กันมาง่ายๆฉะนั้นคนที่เข้ามาสู่เส้นทางนี้นะคะแต่ละคนนะคะเลือดตาแทบกระเด็นทั้งนั้นเลย กว่าที่จะมาได้เจออริยทรัพย์ที่มันสุดยอดอย่างนี้เนี่ยแต่ละคนนะจะต้องผ่านชีวิตที่เลือดตาแทบกระเด็นก็ดูชีวิตของอาจารย์มันไม่ง่าย ชีวิตของครอบครัว มีลูกแม้ทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายนะคุณทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายแต่มันกลายเป็นข้อสอบที่เรารู้เท่าทันแล้วอะ คือเราเห็นข้อสอบพวกนี้มาก่อนแล้วอะฉะนั้นเราก็เลยทำได้ง่ายแต่ข้อสอบมันมาไม่ไม่หยุดค่ะไม่หยุด ไม่หยุดใกล้ลูกใกล้อะไรแต่อะไรมาแล้วข้อสอบมันไม่หยุดหรอกฉะนั้นคุณจะต้องพยายามแปลวิกฤตให้เป็นโอกาสให้มันสามารถที่จะตีทะลุได้แต่ถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะมี สัมผัสเนี่ยกับนิพพานกับภาษาบริสุทธิ์เนี่ยได้บ่อยขึ้นไอ้ความเจ็บเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆเนี่ยซาลงซาลงแล้วก็รักษาความปกติเนี่ยไว้ได้ แล้วส่วนนี้นี่แหละที่จะพาคุณเนี่ยไปรอด อาจารย์บอกนะคะว่าครอบครัวหนึ่งอ่ะจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่รู้เรื่องนี้แล้วคนนั้นเนี่ยมักจะต้องเป็นแม่ครอบครัวถึงจะไปรอดเพราะแม่เนี่ยเป็นเสาหลักใหญ่เลยเสาหลักให้กับสามีพ่อ เสาหลักให้กับลูกลูกก็ต้องเกาะแม่ สามีก็ต้องเกาะเมียฉะนั้นถ้าเมียแข็งแกร่งทุกอย่างไปได้แต่ถ้าเมียล้มผู้หญิงเนี่ยล้มในครอบครัวแพทย์แตกแต่ถ้าได้มาทั้งสองคนเนี่ยผัวเมียเนี่ยรู้กันรู้เรื่องพาตัวใจกลับบ้านสามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่งได้ครอบครัวเนี่ยสุดยอดเลยจะเอาลูกเนี่ยไปรอดก็เลยอยากให้พวกเรามีกำลังใจ ที่จะปฏิบัติเนี่ยต่อไปอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะยุคนี้เรายังไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยอีกนานเท่าไหร่การล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้ ก็ต้องเก็บตัวกันอีกเนี่ยฉะนั้นพวกเราจะทำไงจะมานั่งเศร้าโศกเสียใจอะไรแต่อะไรคุณจะต้องปรับชีวิตของตัวเองล่ะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นชนชั้นกลางที่ยังพอมีเงินใช้อยู่นะคะคุณต้องอย่าบ่นเลยคุณโชคดีมหาศาลทุกวันนะคะอาจารย์เนี่ยออกไปข้างนอกนะ greeting นะคะสุริยเทพพระแม่ธรณี ขอบคุณต้นไม้ขอบคุณต้นหญ้าขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณคุณจะต้องพยายามขอบคุณที่ตัวเองหายใจได้ขอบคุณเนี่ยดาตาเรามีตาเรามีอยู่แล้วเห็นสิ่งสวยงามได้ขอบคุณมันขอบคุณที่หูยังฟังได้ดีอยู่ สิ่งของพวกนี้เนี่ยนะก็คือความร่ำรวยที่อาจารย์ให้ให้อะไรอะมันดาล่าฉันร่ำรวยด้วยสุขภาพโภคทรัพย์และปัญญานี่คือฉันฉันร่ำรวยด้วยสุขภาพโภคทรัพย์และปัญญา โภคทรัพย์อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเงินอย่างเดียวนี่คือโภคทรัพย์นะนี่คือร่ำรวยละนี่คือโภคทรัพย์ สุขภาพของเราที่ดีๆนี่คือโภคทรัพย์ที่เราร่ำรวยแล้วคุณรู้ป่ะร่ำรวยแล้วแต่คนส่วนมากมักจะไปมองเรื่องเงินเนี่ยเพราะว่าถูกล้างสมองที่จะเอาเงินเนี่ยมาเป็นเป้าหมายชีวิตมานานมากนานมากเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วเราจึงคิดออกจากกรอบของอันนี้เนี่ยไม่ได้ฉะนั้นการสอนของอาจารย์นะมันตีกรอบแบบทะลุออกกรอบแบบทะลุเลยทะลุทะลวงเลยแล้วก็เข้าสู่อมตะธาตุเลยนี่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะเป็นเรื่องใหญ่ที่ควร ควรที่จะสนับสนุนกันแล้วก็ควรที่จะช่วยกันบอกต่อช่วยกันที่จะสืบสานความรู้อันนี้เนี่ยออกไปเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่มีภาคปฏิบัติที่ชัดเจนด้วยอาจารย์ก็พูดมาพอสมควรแล้วแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะถ้าเราซูมอย่างนี้เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกันนานๆหรอกเนาะให้เรียกว่าพอหอมปากหอมคอแล้วก็ไปพักผ่อนกันวันนี้พอดีอาจารย์มีทีมงานมาด้วยเดี๋ยวอาจารย์ก็อยากใช้เวลากับทีมงานฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็เลยขอปิดรายการของวันนี้นะคะแล้วอาทิตย์หน้าเราจะมีรอบก่อนอวิชชา